ขอการทรงสถิต ข้าพระองค์ขอการทรงสถิตของพระเจ้า ติดตามข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์ขอการทรงสถิตของพระเจ้าติดตามข้าพระองค์ไป ทุกหนทุกแห่ง ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์จะทำ ข้าพระองค์ขอการทรงสถิตของพระเจ้า เพราะพระเจ้าคือผู้ที่ยกคนของพระองค์ขึ้น พระเจ้าทรงนำหน้า ประชากรของพระเจ้า และข้าพระองค์ขอต่อพระเจ้าในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขอการทรงสถิตของพระเจ้าติดตามข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์ขอการทรงสถิตของพระเจ้าติดตามข้าพระองค์ไปทุกหนทุกแห่ง ข้าพระองค์ขอสติปัญญาจากพระเจ้า ที่จะทรงนำข้าพระองค์ ว่าข้าพระองค์ จะต้องทำอย่างไร ทำอะไร และเมื่อไหร่ เพราะข้าพระองค์พินิจพิจารณา ชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความอ่อนแอและข้าพระองค์มีความจำกัด สายตาของข้าพระองค์ก็สั้น ข้าพระองค์ไม่อาจอย่างรู้ทุกอย่าง ข้าพระองค์ล้มเหลวและผิดพลาด มาในอดีต เพราะความเย่อหยิ่งของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์คิด รำพึงในใจว่า ข้าจะสำเร็จ ด้วยกำลัง ของข้าเอง ข้าพระองค์เคยเป็นคนที่ ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่วันนี้ข้าพระองค์มาถึงจุดที่ข้าพระองค์รู้แล้ว ว่าไม่มีอะไร จะดีไปกว่าการทรงสถิตของพระเจ้า ข้าพระองค์ต้องการการทรงสถิตของพระเจ้า ที่จะอยู่กับข้าพระองค์ ตลอดวันคืน หากปราศจากพระองค์ ข้าพระองค์คงเป็นเหมือนคนที่ตาบอด ที่เดินคลำถนนหนทาง และไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน ข้าพระองค์คง ท้อถอยใจ และสับสน เหมือนที่ข้าพระองค์เคยเป็นมาในอดีต ข้าพระองค์ได้แต่รำพึงในใจว่า เอานา สักวันมันจะดีขึ้น แม้กระนั้น ข้าพระองค์ก็ยังไม่ได้เสาะแสวงหาพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ ข้าพระองค์หลง และหลงเกินไป ลึกขึ้นลึกขึ้น เหมือนกวางน้อย ที่ตกใจ และวิ่งพลัดหลงไปจากฝูง ลึกเข้าไปในป่า ลึกจนไม่รู้ว่า จะกลับไปเจอครอบครัวของมันได้ยังไง ข้าพระองค์หวาดกลัว และกลัวว่า ข้าพระองค์จะหาหนทางออกจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ ทรงตามข้าพระองค์กลับมา ทรงค้นหาข้าพระองค์จนพบ และทรงนำข้าพระองค์กลับมาหาพระองค์ ข้าพระองค์จึงหลุดพ้นจากวันแห่งความยากลำบาก และความหวาดกลัวทั้งสิ้น พระเจ้าพระยาเวห์ ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นความรัก และทรงเมตตา ทรงส่ง พระผู้เลี้ยง เสด็จเข้ามาในโลก และพระองค์ทรงตามหา แกะที่หลงไป ที่บาดเจ็บ พระองค์นำยกขึ้นไว้บนบ่าของพระองค์ ทรงแบกมัน โดยที่พระองค์ไม่กลัวว่า ฉลองพระองค์ จะเลอะและเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ที่เต็มไปด้วยบาดแผล ทรงนำแกะหลงกลับมา ทรงใส่ยา ทรงผ้า พันผ้า ขาที่หัก พระองค์ก็ทรงดาม เพื่อให้กระดูกของมันกลับมาเชื่อมต่อติดสนิท และหายดี ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแกะที่หลงเสียไป และข้าพระองค์ได้รับการ รักษา ได้รับการทนุถนอม ข้าพระองค์เคยอยู่ในความทุกข์ ที่ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้ยังไง แต่วันนี้ข้าพระองค์เห็นแสงสว่างนั้นแล้ว ข้าพระองค์มีความหวัง พระองค์ทรงนำข้าพระองค์มา ทรงช่วยกู้และประทานสิ่งที่ดี ทรงปกป้องและทรงช่วยเหลือ ทรงพูดกับข้าพระองค์ โดยพระวิญญาณของพระองค์ ข้าพระองค์มีสันติสุขที่อยู่ในพระองค์ ข้าพระองค์วางใจที่ชีวิตของข้าพระองค์ ได้เดินติดตามพระองค์ และข้าพระองค์มีความเชื่อว่า พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์ปรารถนาที่พระองค์จะติดตามข้าพระองค์ไปทุกหนทุกแห่ง ทุกที่ที่ข้าพระองค์อยู่ ข้าพระองค์ปรารถนาให้การทรงสถิตของพระองค์ก็อยู่กับข้าพระองค์ที่นั่นด้วย ข้าพระองค์ไม่อาจที่จะอยู่ในโลกนี้เพียงลำพังได้ มนุษย์ไม่ใช่คำตอบของข้าพระองค์ อาชีพที่ข้าพระองค์เคยคิดว่ามั่นคงก็ไม่ใช่คำตอบของข้าพระองค์ เงินเก็บในธนาคาร ประกัน สุขภาพ กองทุนต่างๆก็ไม่ใช่คำตอบของข้าพระองค์ แต่คำตอบของข้าพระองค์คือพระยาเวห์ พระองค์คือคำตอบของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะติดตามและเชื่อฟังพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาเพียงพระองค์ และข้าพระองค์จะแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่เย่อหยิ่งจองหอง ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะถ่อมใจต่อพระองค์ หูของข้าพระองค์จะรอคอยที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ข้าพระองค์จะภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ไม่ว่าข้าพระองค์จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ข้าพระองค์ปรารถนาให้สิ่งนั้นเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า คนในโลกนี้ต่างสารวนกับสิ่งต่างๆมากมาย แต่ข้าพระองค์จะสารวนอยู่เพียง สิ่งหนึ่ง คือการทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ข้าพระองค์จะสารวนอยู่กับการทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าชันสูตรจิตใจของข้าพระองค์ ขอให้คำภาวนา คำอธิษฐานที่ออกมาจากปากของข้าพระองค์ เป็นที่ชอบพระทัย ต่อพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ สิ่งใดที่พระองค์ ไม่ปรารถนาให้ข้าพระองค์ทำ หากข้าพระองค์ไม่รู้ ขอพระองค์สำแดงแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เช้าวันนี้ลูกขอสวรรค์เปิดออกสำหรับชีวิตของ ทุกคนที่สอดแสวงหาพระองค์ ขอสวรรค์เปิดออก ขอทุกสิ่งที่มีในสวรรค์ ถูกเทลงมา เหนือผู้ที่สอดแสวงหาพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอสวรรค์เปิดออกเหนือชีวิตของเขา และเมื่อการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพวกเขา สิ่งชั่วร้ายก็ไม่อาจที่จะอยู่ในชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป ข้าพระองค์จึงขอสั่ง ให้สิ่งไม่ดีทุกอย่างที่ไม่ได้มาจากสวรรค์ ออกไปจากชีวิตของพวกเรา ข้าพระองค์ขอสั่งให้ความเจ็บป่วยออกไปจากชีวิตของพวกเรา และสิ่งไม่ดีทุกอย่าง ออกไปจากชีวิตของพวกเรา ข้าพระองค์ขอเปิด ชีวิต ที่จะรับเอาสิ่งที่มาจากสวรรค์ ขอต่อพระองค์ ด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซู เอเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราเข้ามาหาพระองค์ทุกครั้งทุกเมื่อเชื่อวัน เพราะพระองค์ทรงเป็นคำตอบเดียว ในชีวิตของเรา เราให้พระองค์เป็น ลำดับแรกในชีวิตของเรา ในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จทุกอย่างมาจากพระเจ้า ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราตลอดทั้งวันนี้ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน